สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาไสแม่นี่
ไปเก็บเห็ดบ้านอ่าวพุ่นน่ะ เพิ่นไปเก็บ
โอ้ เห็ดหยังนี่
มีแต่เห็ดระโงกนี่แหละ
อ๋อ เห็ดระโงก
ซื้อยานำหั่นนะ
เออ ไปเบิ่งเนาะ ไปเทลงเนาะ
ระโงกไปกินข้าว
พาไปเบิ่งคุณแม่เพิ่นไปเก็บเห็ดมาเนาะพี่น้องเนาะ
ไปยายนำ
ไปย่างแพ้พุ่นสิ
อ้าย เปิดประตูให้แน่
โอ้ ใส่เกิบผ้าใบพร้อม
เออ ย่านไว้ ย่านบ้งหานได้
<laughs>
เพราะว่าบ้งหานอยู่ในกุ๊กกิ๊กหลาย
เพิ่นไปเก็บเห็ดมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้หลายเติบ มีแต่เห็ดระโงกว่าซั่น พอดีเลยกลับมาเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเปิด
เออ ของเขาบ่ไปก้านหลายแฮง ปานเอาบุญ เด้อ แฮงได้หลายกว่านี้ มีแต่เห็ดระโงกขาวออก
เขาเจ้าไปก้านบ่
เขาเจ้าไปก้านขาย แต่นั่นอากาศ ว่าเฮายังบ่ทันละลืมป่าเนาะ ไป มันออกบัดนี้แล้วสิโทรมาให้ไปนอนท่า ไปก้านเอาอยู่พุ้นเลย นั่นนี่น่าเกลียด เอาไปเลย
ใส่ตะกร้าเลย เห็ดงามบ่
แล้วมันบานไปแล้ว บานมันงาม แต่ดอกสูงๆ บางอันสองมือค่ะ มันบานนี่ค่ะ เพราะว่าฝนห้ามแล้วมาแดดนะนะ
โอ้ เห็ดนี่งามอยู่เด้เนี่ย บ้านใดก็ไปนี่
บ้านบ้าบ้าที่เฮาไปหาป้าแหม่มน่ะนะ
โอ้ เพิ่นมีโคกบ่
นี่
ฮะ
ฮ้อนเนาะ
เอ้า
เห็ดออกอีก
เบิ่งเห็ดนำคุณแม่เด้อพี่น้องเด้อ มันสิได้น้อยได้หลายปานใด เพิ่นเทให้เบิ่งก่อน เห็ดระโงกขาวบ่แม่
เห็ดระโงกขาวเบิดเลย เห็ดระโงกเหลือง
โอ้
ทางเขาเจ้าจ้ะ
แต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง มันบานแล้วซั่น มันบานแล้ว
บัดนี้เห็ดดินสิออก ว่าซั่นเพิ่นว่าหั่น
เห็ดระโงกออกก่อนบ่
บัดนี้เห็ดดินสิออก
เห็ดระโงกหมดบ่ ขาวๆ ขายยาวๆ
เลย เห็ดระโงกหมดเลย
โอ้ แกงแซ่บขนาดนี้พี่น้อง เห็ดระโงกนี่เนาะ
นะ จะถ่ายทำ ตั้งแต่ในนี้มันประเทศอัน ประเทศที่ข้าเขาฝากมาน่ะ
ไปใส่
เดี๋ยวเอาอันนี้ไว้ ไปไว้ แค่นี้แหละ
อัน เจ้าเฮ็ดหยังกินมัน
ตะแกงเลย ยาแม่
เห็ดระโงกเราเนาะพี่น้องเนาะ อันยาย อันได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ไป
กินแล้ว พวกอาพวกหยังกะลาบเนื้อแหละให้กิน
เออ
บัดทีนี้กะเรียกว่า 3 โมง
เออ
11 นาฬิกาจังได้ออกบ้านไปหาป่าเห็ด ดีแต่ว่าป้าแหม่มลาวไปเก็บมาไว้ให้แล้วตอนเช้าแล้ว แล้วบัดทีนี้ไปฮอดปุ๊บ ส่วนสิได้ไป ก็ได้อยู่ดอก อันที่ว่าถุงน้อยหั่นล่ะ
เออ
กับอันลูกเพิ่นไปหา ก็สิเอาไปให้แม่เพิ่น
เออ
อันนี้หั่นป้าแหม่มเอาฝาก
เออ
คนละถุง
เออ คุณแม่เพิ่นมาแต่เก็บเห็ดเนาะพี่น้อง พอดีเลยมาติดตามให้เบิ่งเนาะ
แต่ปานนั้นเพิ่นก็บ่ได้อยากคือเฮาไป ป้าแหม่มมัน เดี๋ยวเก็บมาให้ เก็บมาให้
เออ
เพิ่นบ่อยากให้เฮาไป
เออ
เพิ่นว่ามันฮ้อน มันสิหลงป่า เพิ่นว่า
เออ
อยากไปเบิ่ง แต่ว่าจื่อได้แล้วบาดที่นี่ สุดยอด
ป่า เออ เดี๋ยวข้อยสิไปนำเด้อบัดนี้
เออ สุดยอด ป่าเห็ด บัดนี้ทางออกไปพุ้นล่ะบ้าน
แสดงว่ามันอุดมสมบูรณ์เติบที่ดอกมันใหญ่
เออ
เห็ดมันดอกมันใหญ่เนาะ
ทางไปศรีสงครามพุ้นล่ะ ไปทางลัดนั่นไปสกลพุ้นล่ะ ฮู้แล้ว สังเกตสังกาแล้ว บอกเตี้ย เตี้ยเอ้ย จักนำมือเนาะ ก็บ่ได้เอิ้นเตี้ยจักเทื่อเนาะ
ครับพี่น้อง พอดีมาถ่ายทำคุณแม่เพิ่นมาแต่ไปเอาเห็ดเนาะ นี่เห็ดเราเนาะ
แม่น
คลิปนี้
ไปเอาน้ำมันแข็งเด่นเนี่ยไปซั่นดอก ว่าสิบอกหั้นนะ
คลิปนี้พ่อเด่นก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ไปเอาน้ำมานำหั้นนะ
คลิปนี้พ่อเด่นก็สิส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ